ไอ้สีแดงอะยิงถูกแล้ว เฮ้ยเร็วอ่ะ การเป็นตัวนะฮะ การดูดิเออทนไปก่อนเล่นดีๆเล่นเยอะๆคิดก่อน แล้วเล่นดึงเวลาไปบ้างสกอร์ตามไม่เห็นปะไป
ตามมาลูก
เล่นเล่น มีช้าช้าต่อไว้ ลงอ่ะดี นั่นแหละสวย นิดนึงช่างมัน กอดไว้กอดไว้กอดไว้ ดี ดีช่างมัน เล่นไปสวย ดีมากดีมากเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นิดเดียวนิดเดียวอีกสองแต้มเองนิดเดียว
นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวบังคอ
เออแต้มสามอ่ะ
ลีลาไงลีลา เอ้ยเอารอดขาวเว้ยเอาเว้ยมาสีแดงมาแรงเว้ยเอาไอ้สัตว์เลย
เฮ้ยหน้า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  กิน เดียวแล้วกิน ข้าวประมาณ
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวมองตะกอบอกไม่ต้องลุกมาแล้ว
มากกินอย่างเงี้ยเออ ดีดีดีเยี่ยม หลบดิเฮ้ยอย่ามองสกอร์บอร์ดดิ ช้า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 ดี ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ บุกบุกเอาเลยกินเดียวเลยเอาเลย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 ใส่เลยใส่เลย ดีอย่างนั้นแหละนั่นแหละสวยนั่นแหละสวยช่างมันโดนไป ก่อนก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้เบาเบาเบาดีได้แล้ว ทีก่อนยังไงทีก่อนอย่างนี้ ใช้วัวก่อนงั้นน่ะ เดี๋ยวพื้นระวังหลัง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  นั่นแหละทียิงไอ้ทียิงดิลงมาเหรอ สวย
สีอะไรส้มแดง
ได้ป้อมได้สอง
ส้มอะไรสองเก้า
สอง บ้า สกอร์บอร์ดเปลี่ยนเองมันมั่วไอ้เหี้ย โค้ชตาเมื่อกี้หกก็ต้องแปดดิ
เก้านี่ไง
โอ้มั่วอย่างงี้น้องกันหมด เออ
เอาก็เมื่อกี้มันนำสองแต้มเมื่อกี้มันเก้า
เมื่อกี้หก
แปดอ่ะกูขอโทษ มึงมึงมึงลุกขึ้นมาสับกันอ่ะแล้วมึงงงอ่ะ
เฮ้ย พี่แบงค์พี่แบงค์จำไว้ด้วยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่พรุ่งนี้ไม่มั่ว เร็วนำนะเร็วเร็วนำนะดี ดีกอดไว้ดีตบสวยดี ช้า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 เล่นช้าเล่นช้า ลงฮะ ต่อต่อวิ่งมาวิ่งมาต่อ สวย เล่นต่อเล่นต่อตีต่อเล่นอะไรตีบุกเลย ลงเข้าไปดิ สอยลงแล้วอ่ะ ยิง สิบแล้ว ดีดีดีกินดี ไม่มีจังหวะนี้เลยวะแต่ ว่าว่าอยู่ท่านี้ ใส่ต่อคู่มึงอ่ะ
กินกินกิน
เปลี่ยนสกอร์ยังสิบแล้วสิบเจ็ดแล้ว เออดีดี สวย ยิงลงมาลงมายิงยิง ตรงดีดีดีประมาณ กินกินติวติวติว ดึงไว้ไปลง ลงกันลงนะยิงเลยยิงนะ ดีนั่นแหละ เอ็นเคท่าสวย ต่อต่อต่อ ดอดิดอดิดอได้อะ ทีดอได้อย่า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  ดีขาไว้ดีไปไปลุยลุยเดี๋ยวลุยเลย เตะแบ็คอะ นั่นแหละสวยเป้า ดีดีดีช่างมันช่างมันได้ได้
ไอ้ปานอยู่สีฟ้า
กิน กิน เฮ้ยเดี๋ยวฟาวนะเฮ้ย
หนึ่งแล้วแม็กแม็ก ส้มได้หนึ่งแล้ว
ลูกหนึ่ง ไปเดี๋ยวโดนฟาวไหม ดีช่างมันต่อต่อต่อเล่นต่อ ต้มได้ต้มได้ต้มได้
แม็กตบสวนเลย เดี๋ยวแม็กตบสวนเลย
ควอเตอร์แรก
แข่งไปยังว่า